สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรากำลังไปส่งรถให้ลูกค้านะคะ อันนี้จะเป็นทางลัดนะคะ มีแต่ป่าเลยนะคะ แต่ป่ามันนะคะ อันนี้เป็นเส้นทางลัดไปบ้านกันโทรกนะคะ ใครไม่เคยมาก็น่าจะหลงนะคะ ไป ทางก็ดีดีเนาะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ทางขี้ดินทรายนะคะทุกคน บรรยากาศดีค่ะ